อ้าวโอเคฮะทุกคนสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะสรุปเรื่อง Article นะ Article ให้ทุกคนฟังเนาะสาเหตุที่ต้องเอาเรื่องนี้มาสรุปเพราะว่าอะไร เพราะว่านักเรียนถามครูหลายคนมากๆเลยนะครูครับใช้ยังไงครับ Article นะแล้วเรื่อง Article เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเลยนักเรียนสำหรับการนะการเรียนภาษาอังกฤษนะเพราะว่าภาษาไทยมันไม่มี ทีนี้ Article บางคนครูครับ Article คืออะไรครับนะ Article เนี่ยคือสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วไม่ a นะก็ an ไม่ an ก็ the นะสามตัวเนี้ยนะ a an the ที่เรียนชอบท่องกันนั่นแหละ มันคือ article เข้าใจป่ะนะ a an the นี่แหละคือ article นะดังนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัว article ทุกคนดูนะครูจะยกตัวอย่างผ่านประโยค สี่ ประโยค ทุกคนดู ดูตัวอย่างประโยค สี่ อันของครูนะ ประโยคที่ หนึ่ง นะครับ มาดูพร้อมกันเลยนะ Peter will borrow a book from the library นะก็ borrow เนี่ยคือยืมเนาะยืมหนังสือปีเตอร์เนี่ยจะไปยืมหนังสือจากห้องสมุดนะประโยคแรกนะประโยคที่ สอง คือ Peter will borrow the book ต่างแล้วนะ เห็นป่ะ ประโยคแรกคือ a book ประโยคที่ สอง คือ the book from the library ประโยคที่ สาม ดูนะ Peter will borrow books เกิดอะไรขึ้นฮะ เติม s อะไรเห็นป่ะนะ from the library แล้วประโยคที่ สี่ ทุกคนเกิดอะไรขึ้นฮะ Peter will borrow the books from the library เห็นไหมมี the แล้วมี books เกิดขึ้น เห็นไหมแสดงว่าอะไรนะโอ้ยสี่ประโยคนี้มันแตกต่างกันตรงคำว่า book เห็นป่ะนะแต่ข้างหลังอ่ะครูจะ keep ไว้เหมือนเดิมคือเป็น the library เหมือนกันนะฮะสาเหตุที่ครูใช้ the library เนี่ยแปลว่าอะไรทุกคนครูเอาบอกให้ฟังสั้นๆก่อนเนาะ the เนี่ยมันจะใช้กับอะไรที่เฉพาะเจาะจงคือผู้พูดผู้ฟังรู้กันอยู่แล้วว่าคืออะไร สมมุติจินตนาการตามนะ เด็กคนนี้คืออีตาปีเตอร์นะปีเตอร์เนี่ยเป็นนักเรียน แล้วคนถามว่าปีเตอร์จะไปไหนปีเตอร์ก็เลยบอกว่าปีเตอร์เนี่ยจะไปยืมหนังสือจากห้องสมุดเข้าใจป่ะนะแล้วห้องสมุดนักเรียนจินตนาการตามครูดิผู้ฟังผู้พูดอยู่ในโรงเรียนเดียวกันน่ะ library มันต้องมีที่เดียวถูกป่ะ หรือ library คือมันต้องรู้อยู่แล้วอะว่ามันคือที่ไหน ดังนั้นครูก็เลยเฉพาะเจาะจงไปเลยนะ ทั้ง สี่ ตัวใช้คำว่า the library เหมือนกันนะฮะ มันก็จะไม่ได้มีความแตกต่างตรงนี้ แต่ทุกคนดูสิ่งที่ทำให้ สี่ ประโยคนี้แตกต่างคือคำว่า book นักเรียนดูนะ อันแรกอะครูใช้คำว่า a book a book เนี่ยนะทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่า a เนี่ยนะ a เนี่ยกับ an เนี่ยไม่ a ก็ an เนี่ยนะฮะมันใช้กับอะไรบ้างหนึ่งนะ a กับ an เนี่ยใช้กับคำนามเอกพจน์ทุกคนนะถ้าเราเห็นว่าคำนามคำนั้นเป็นเอกพจน์และใช้ a ไม่ก็ an ทีนี้ a กับ an แตกต่างกันตรงเสียงฮะทุกคนนะไอ้เจ้า a เนี่ยเราจะใช้กับคำที่ออกเสียง ดูนะขึ้นต้น ด้วยพยัญชนะครูใช้คำว่าออกเสียงขึ้นต้นนะทุกคนออกเสียงขึ้นต้นด้วยพยัญชนะแปลว่าอะไรฮะนะมันจะต้องออกเสียงเป็นเสียงพยัญชนะถึงจะใช้ a และแน่นอนว่า an เนี่ยมันใช้กับคำที่ออกเสียงออกเสียงยังไงนะขึ้นต้นด้วยสระนะครูใช้คำว่าออกเสียงอีกแล้วไม่ได้ใช้คำว่าเห็นเห็นป่ะเพราะอะไรฮะนักเรียนดูนะดูพร้อมกันนะจะเข้าใจเลยในคลิปเดียวเลยอย่างเช่นสมมุติครูบอกว่า ant นะตัวเนี้ยมันออกเสียงยังไงมันออกเสียงว่า ant มันออกเสียงเป็นตัวออ่างถูกป่ะ tricks ของครูคือถ้าออกเสียงเป็นตัวออ่างจำไว้นะถ้าออกเสียงเป็นตัวออ่างมันต้องใช้ an ฮะนะอย่าไปจำหน้าตาตัวหน้าเด็กๆอย่าไปจำตัวหน้าบางคนชอบจำตัวหน้าว่าตัวหน้าคือ A E I O U แล้วมันถึงจะต้องใช้ an เข้าใจป่ะไม่ได้อย่าไปจำแบบนี้ให้จำง่ายๆเป็น tricks ว่าเป็นตัวออ่างนะออกเสียงเป็นตัวออ่างคือเสียงสระลูกนะและตัวนั้นแหละพอออกเสียงเป็นตัวออ่างนั่นแหละมันถึงใช้ an ดังนั้นตัวเนี้ย ant ออกเสียงเป็นตัวออ่างถูกไหมเป็นเสียงสระก็คือเป็น an ant เห็นไหม an ant โอเคป่ะนะแล้วก็สมมตินักเรียนไปเจอคำนี้ปุ๊บแล้วนักเรียนเกิดไปจำว่าเฮ้ยครูครับคำนี้คือตัว h ตัว h เนี่ยเป็นพยัญชนะแสดงว่าต้องใช้ a ผิดเลยลูกเพราะตัวนี้หนูดูออกการออกเสียงออกเสียงตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรนะ honest honest ถูกป่ะ honest แสดงว่าตัวนี้ออกเสียงเป็น honest คือตัวออ่างอีกแล้ว honest ออ่างเห็นไหมต้องใช้เป็น an honest เห็นป่ะเราต้องดูนะดังนั้นเนี่ยเราต้องดูที่การออกเสียงถ้าออกเสียงเป็นตัวออ่างหรือเสียงสระเราใช้ an ลูกแต่นอกนั้นถ้าไม่ใช่ตัวออ่างหรือเป็นตัวพยัญชนะเราใช้ a เห็นไหมฮะนะไม่งั้นเราจะผิดทันทีเลยแล้วทุกคนดูตัวนี้นะครูให้ดูตัวนี้หนึ่งอ่ะคำนี้อ่ะทุกคนดูสมมติครูยังไม่ออกเสียงให้ฟังทุกคนว่าตัวนี้ใช้ a หรือ an ถ้าท่องจำมาเกิดอะไรขึ้นลูกนะตัวนี้นะเฮ้ยขึ้นต้นเป็นตัว u นี่นะเย่เราใช้อะไรดีเลยเราใช้ an นะไม่มีใครใช้ an นะลูกนะคำนี้เพราะคำนี้เขาเอาหูแค่เขียนมาก็ผิดแล้วอะนะเพราะว่าตัวนี้ออกเสียงเป็น university university u อะ u อะออกเสียงไม่ได้เป็นตัวออ่างเลยเห็นป่ะนะแสดงว่าอันนี้คือเสียงของพยัญชนะนะดังนั้นตัวนี้เราจึงต้องใช้เป็น a university หรือ a university เข้าใจป่ะเราใช้เป็นตัว a หรือตัว r นะตัวตัวนี้เป็นตัว a เข้าใจป่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย a หรือ an เราดูที่เสียงเป็นหลักนี่คือ trick ที่หนึ่งนะฮะนะและเด็กๆต้องจำไว้ว่ามันใช้กับคำนามเอกพจน์ที่ไม่เจาะจงไม่ชี้เฉพาะเจาะจงด้วยนะและพูดถึง ลอยๆ เข้าใจป่ะนะคำนามเอกพจน์ที่ไม่เจาะจงและพูดถึงลอยๆนะฮะและพูดถึงครั้งแรกด้วยอ่าสมมุติเราพูดถึงคำนามหลายครั้งคำที่ขึ้นต้นครั้งแรกเราจะใช้เป็นตัว a ไม่ก็ an เข้าใจไหมฮะขึ้นอยู่กับการออกเสียงเนาะเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นกับประโยคเมื่อกี้นี้ทุกคนดูนะ สมมุติว่าปีเตอร์เป็นนักเรียนนะแล้วคุณครูที่คุมคลาสเรียนอยู่คือคุณครูอะไรดี สมมติเป็นท่านคุณครูสมทรงเนี่ยสอนวิชาเคมีลูกแล้วก็บอกปีเตอร์ว่าปีเตอร์นะไปเอาสมุดเล่มไหนก็ได้ไปแกอ่านหนังสือบ้างนะเธอเป็นคนที่ต้องอ่านหนังสือบ้างนะ ไปยืมหนังสือเล่มไหนก็ได้ในห้องสมุดมา เข้าใจป่ะปีเตอร์ก็เลยบอกว่าโอเค Peter will borrow a book สาเหตุที่ใช้ a เพราะว่าอะไร เพราะว่าคำว่า book เนี่ยเป็นคำนามที่เป็นเอกพจน์ เราไม่สามารถปล่อยเขาไว้ได้ ต้องมีคำเฉพาะเจาะจง และปีเตอร์บอกว่า เอ้ยครูสมทรงบอกว่า ยืมหนังสือเล่มไหนก็ได้อะแปลว่าไม่เจาะจง แล้วก็พูดถึงลอยๆ ก็ไม่รู้ว่าอะไรด้วย เข้าใจป่ะ ก็เลยใช้เป็น a book แปลว่าปีเตอร์จะไปยืมหนังสือเล่มเดียว และหนังสืออะไรก็ได้ในห้องสมุด เราก็เลยต้องใช้เป็นแบบนี้ เข้าใจไหมฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะมันจะต้องใช้ a อ่าโอเคป่ะ และครูจะบอกต่อไปว่าเด็กๆฟังนะ แล้วเมื่อไหร่ใช้ the คะครูนะ the เนี่ยมันจะต้องใช้กับพวกนะเราใช้ the กับคำนามเอกก็ได้ลูก เอกพจน์ก็ได้ลูก หรือพหูพจน์ก็ได้ลูก เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย the เนี่ยใช้กับคำนามเอกพจน์ก็ได้พหูพจน์ก็ได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเขาต้องใช้กับสิ่งที่มีความเฉพาะเจาะจง เฉพาะเจาะจงแปลว่าอะไร แปลว่าผู้พูดเนี่ยฟังแล้วรู้เรื่องกันอยู่แล้วว่าคืออะไร เข้าใจป่ะนะ รู้กันอยู่แล้วว่าอย่างเช่น the library รู้อยู่แล้วว่าห้องสมุดคือห้องไหนนะบางโรงเรียนมีห้องสมุดเดียวก็ the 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 library ไปเลย จบเลยเข้าใจไหมฮะนะดังนั้นประโยคที่ สอง ทุกคนดูเกิดอะไรขึ้นปีเตอร์บอกว่า Peter will borrow the book from the library แปลว่าคราวนี้ครูสมทรงสั่งใหม่ละครูสมทรงบอกว่านะบอกนักเรียนในชั้นทุกคนเลยว่านะทุกคนฟังครูทุกคนไปยืมหนังสือเคมีเล่มนี้ แล้วครูสมทรงก็ชูหนังสือขึ้นมา เข้าใจป่ะ เธอต้องไปยืมเล่มนี้มาหนึ่งเล่ม เพื่อใช้ในการทำรายงานของวิชาของครูสมทรงนะเพราะฉะนั้นปีเตอร์นะมีคนถามปีเตอร์ว่าปีเตอร์ไปไหนปีเตอร์ก็เลยบอกว่า Peter will borrow the book from the library แปลว่าอะไรฮะนะเขาใช้คำว่า the book แปลว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าว่าปีเตอร์จะไปยืมหนังสือเล่มเดียว และเฉพาะเจาะจง ต้องเป็นหนังสือที่ครูสมทรงบอกเท่านั้น เข้าใจป่ะ ต้องเป็นเล่มนี้เท่านั้น ไม่อย่างนั้นไม่ยืม ก็เลยต้องใช้ the เพราะผู้ฟังทุกคนรู้อยู่แล้วนะว่าปีเตอร์จะไปยืมหนังสือเล่มไหนและยืมเล่มเดียวด้วย เข้าใจไหมฮะ และประโยคที่ สาม ทุกคนดูนะ เขาบอกว่า Peter will borrow books นะ will borrow books เนี่ยเติม s เนี่ยแปลว่าอะไรฮะ แปลว่าคราวนี้ครูสมทรงสั่งใหม่ ครูสมทรงบอกว่าปีเตอร์และนักเรียนทุกคน เธอฟังครูนะ เกิดเป็นคนนะลูกต้องอ่านหนังสือบ้าง เพราะฉะนั้นนะไปอ่านหนังสือเลยอ่านยิ่งเยอะยิ่งดี ดังนั้นเธอไปยืมหนังสือมาหลายๆเล่มนะปีเตอร์ก็เลยบอกว่านะมีคนก็บอกปีเตอร์เอ้ยปีเตอร์ไปไหนปีเตอร์ก็เลยบอกว่าปีเตอร์นะ will borrow books เห็นป่ะแปลว่าเขาจะไปยืมหนังสือหลายเล่ม แต่เล่มไหนก็ได้ ไม่ชี้เฉพาะ เข้าใจป่ะ ไปยืมหลายเล่มนะฮะ ไปยืมหลายเล่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปเจอคำนามที่มันเป็นคำนามพหูพจน์ เราไม่ใส่ a กับ an แล้ว ถูกป่ะ เราไม่ใส่ a กับ an แล้วนะฮะ เพราะเราจะยืมหนังสือหลายเล่ม เล่มไหนก็ได้อ่าและทีนี้ทุกคนเริ่ม get ไอเดียครูแล้วใช่ป่ะ ประเด็นที่ สี่ ประโยคที่ สี่ Peter will borrow the books the books ครูครับทำไมคำนี้ books ต้องใส่ the ด้วย ก็ครูบอกแล้วว่า the เนี่ยมันจะใช้กับเอกก็ได้นะ เอกพจน์ก็ได้ หรือพหูพจน์ก็ได้ ทุกคนเข้าใจป่ะ ใช้กับอะไรก็ได้ทุกคน แต่สิ่งหนึ่งก็คือที่ปีเตอร์บอกแบบนี้เพราะว่าครูสมทรงสั่งใหม่ ครูสมทรงบอกว่านะนักเรียนทุกคนจะต้องไปยืมหนังสือเคมีที่เป็นเซตของเคมีของที่เราใช้เรียนกันในเทอมนี้นะซึ่งมีทั้งหมด ห้า เล่ม เธอไปยืมมานะ ห้า เล่มเล่มนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปีเตอร์ก็เลยจัดการเดินไปเลย แล้วมีคนถามปีเตอร์เหมือนเดิมว่าปีเตอร์ไปไหนปีเตอร์ก็เลยบอกว่า Peter will borrow the books แปลว่าปีเตอร์เนี่ยพูดว่าจะไปยืมหนังสือหลายเล่ม ที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่ามันคือหนังสือเคมี ห้า เล่ม ที่ครูสมทรงฮะเป็นคนสั่งให้ไปยืม เข้าใจไหมฮะ เข้าใจยังนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าใน สี่ ประโยคตัวเนี้ยมันเหมือนกันเนาะคล้ายๆกัน ถ้าเราไม่ได้เฉลียวใจ เราจะรู้สึกว่ามันคล้ายกัน แต่จริงๆแล้ว มันมีรายละเอียดที่ต่างกัน เพราะประโยคที่ หนึ่ง คือปีเตอร์ไปยืมเล่มไหนก็ได้เล่มเดียวไม่ได้ชี้เฉพาะ เราใช้ a กับ an ในการไม่ชี้เฉพาะกล่าวถึงลอยๆนะฮะแล้วต้องใส่คำชี้เฉพาะลงไปด้วย เราจะไม่ใส่ book เฉยๆ ไม่วาง book ไว้เฉยๆ อย่างน้อยต้องมีอะไรนำหน้าเนาะลูกเนาะและประโยคที่ สอง คือปีเตอร์จะไปยืมหนังสือเล่มเดียวที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคือเล่มไหนนะประโยคที่ สาม คือปีเตอร์เนี่ยจะไปยืมหนังสือหลายเล่ม แต่ไม่ได้ชี้เฉพาะว่าเล่มไหน แปลว่าอะไรก็ได้นะและอันที่ สี่ คือครูสมทรงสั่งมาแล้วว่าเธอต้องไปยืมหนังสือเคมี ห้า เล่มแบบนี้ แสดงว่า the books เป็นการชี้เฉพาะและใส่ s ลงไปด้วยเพราะหลายเล่ม หลายเล่มแบบทุกคนรู้อยู่แล้ว ก็เลยต้องใช้ the เข้าใจไหม